สวัสดีครับผม SKAY-CHANNEL นะครับผม วันนี้เราพามาดูบ้านทาวน์เฮ้าส์มือสองนะครับ มี2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ที่จอดรถนะครับผม หลังนี้นะครับเราได้เข้ามาทำได้2วันแล้วนะครับผมที่จริงว่าจะถ่ายตั้งแต่ตอนยังไม่ทำนะครับแต่เพราะเราไม่มีเวลามาถ่ายนะครับผม ก่อนอื่นนะครับขอแจ้งให้ทราบก่อนนะครับผม ว่าหลังนี้ไม่มีน้ำไฟเลยนะครับผม ซึ่งทำให้เรามีอุปสรรค ถ้างั้นเรามาดูภายในบ้านเลยครับผม ฝ้านะครับผม ฝ้านี้เราจะทำการโป๊และก็ทาสีนะครับผม จะมีน้ำรั่วซึมด้วยนะครับผม เราก็จะแก้ไขโดยการเอากันซึมไปทาตรงที่มันรั่วซึมนะครับผม ต่อมานะครับ กระจกครับ เห็นคราบนะครับผม เดี๋ยวเราทาสีเสร็จเราจะทำการขัดให้สะอาดเหมือนใหม่ให้เลยนะครับผมส่วนเหล็กดัดเราก็จะถอดไปทาแล้วก็นำกลับมาใส่นะครับผม ต่อมาในบ้านนะครับ เราได้มีการทาสีทาฝ้าไปแล้วนะครับผม แล้วก็ได้ทาสีไปผนังไปแล้วเช่นกันนะครับผมแต่ยังไม่เต็มนะครับ ตรงที่ ซึมนะครับเหมือนหน้าบ้านนะครับเราก็จะทำการลงกันซึมนะครับแล้วก็ค่อยทาสีนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับว่าบ้านหลังนี้ไม่มีน้ำไฟนะครับก็อาจจะมืดนิดหน่อยนะครับ ต่อมานะครับผม ห้องน้ำนะครับ เราจะทำการ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่นะครับแล้วก็ อ่างล้างมือนะครับผม หรืออ่างล้างหน้านั่นเองครับ แล้วก็เราจะเปลี่ยนฝักบัวด้วยนะครับผม ก็อาจจะมืดนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าไม่มีน้ำไฟนะครับผม ต่อมาเป็นหลังบ้านนะครับผมห้องครัวนะครับ เห็นฝ้าตรงนี้ไหมครับผมที่มันพังลงมานะครับผม แล้วก็จะทำการเปลี่ยนฝ้าใหม่นะครับเอาฝ้าเก่าลงมาแล้วเราก็จะเปลี่ยนฝ้าใหม่นะครับผม แล้วเราก็จะขัด แล้วเราก็จะโป๊ขัดแต่งแล้วก็ค่อยทาสีกันนะครับผม เห็นไหมครับจะมีแทงน้ำด้วยนะครับผมแต่ดูเหมือนว่า เจ้าของเดิมเขาจะเอาปั๊มน้ำไปด้วยนะครับผม ห้องครัวนี้เราจะทำเคาน์เตอร์ด้วยนะครับผม ต่อไปชั้นสองนะครับ ขึ้นไปนะครับผม ขึ้นไปแล้วครับ ไปดูห้องนอนใหญ่ ก่อนเลยนะครับผม ห้องนอนใหญ่ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับ เหล็กดัดนี่เราจะถอดมาทานะครับผม เพื่อทาสีนะครับ เพราะว่าจะได้ทำงานได้สะดวกนะครับ และไม่กระเด็นใส่ผนังนะครับ ข้อดีเนี่ย ข้อดีข้อเสียนะครับผม คือจะเสียเวลานิดหน่อยนะครับพอยกเข้ายกออก แต่เพื่อให้งานออกมาดีนะครับ ต่อมาเป็นระเบียงนะครับผม ฝ้าตรงนี้นะครับผม มันลอกนะครับผม เราจะทำการ ขูดแล้วนะครับ ขูดโป๊ะขัดนะครับ แล้วก็ทาสีนะครับผม ต่อมาเราจะไปห้องนอนเล็กนะครับ จะมีความกว้าง ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับผม ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นห้องนอนเล็กนะครับผม ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ข้างหลังห้องเล็กนะครับผม เห็นไหมครับฝ้า ที่มันพังลงมานะครับ เราก็จะซื้อแผ่นฝ้าสมาร์ทบอร์ดนะครับ มาติดตั้งใหม่นะครับ แล้วก็ขัด แล้วก็ทาสีนะครับ เราจะเอากระจกออก แล้วก็เหล็กดัดออกแล้วก็ทำนะครับผม แล้วทาสีให้ด้วยนะครับหลังบ้าน ชั้นสองนะครับ ต่อมาเป็นห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำชั้นสองนะครับ ห้องน้ำชั้นสองจะมีขนาดกว้าง เลยนะครับผม ใช้สอยสะดวกมากเลยนะครับ แล้วก็จะทำการเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับผม อ่างล้างหน้านะครับ กระจกด้วยนะครับผมฝักบัวก๊อกน้ำนะครับ ให้ใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม ผิดพลาดประการใดนะครับผม ก็ขอโทษด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปเราจนจบนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบคลิปของเรานะครับผมก็ขอให้ท่านกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไป ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ